สอนพ่อเล่นคอม สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับแอปที่มีชื่อว่า Scratchjr นะครับ ซึ่งแอปนี้นี่หน้าตานะครับอาจจะคุ้นๆนะครับ เออเหมือนกับโปรแกรม Scratch นะครับ โปรแกรมที่เอาไว้ฝึกเขียนโปรแกรมหรือว่าสร้างเกมหรือสร้างแอนิเมชันในคอมนะครับ ซึ่งใช่ครับมันเป็นตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่านี่จะเป็นแอปที่เขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ในโทรศัพท์นะครับ ซึ่งฟังก์ชันหลายตัวนะครับจะโดนตัดออกไปนะครับ แต่ผมมองว่ามันเป็นข้อดีนะครับ ที่เพื่อนๆจะสามารถเรียนรู้ได้นะครับ โดยคนที่เริ่มหัดใหม่นะครับ ผมว่าควรจะเริ่มหัดจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เอาละนะครับเมื่อเราเข้ามานะครับในหน้า Home นะครับ มันจะมีให้เราสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ เอออย่าลืมบอกไปเลือกภาษาได้ด้วยนะครับ แล้วเขารองรับภาษาไทยด้วยแล้วนะครับ สุดยอดมากเลย ซึ่งในตัวแอปนี้นะครับ มันสามารถใช้สร้างได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ นั่นก็คือสร้างเกมกับสร้างแอนิเมชันนะครับ หรือว่าการ์ตูนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสร้างการ์ตูนก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรามากดจิ้มที่รูปบวกนะครับ เพื่อสร้างโปรเจกต์ใหม่ของเรากันนะครับ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ เราจะได้รูปหน้าตาของเจ้าแมวมานะครับ เออเจ้าแมวตัวนี้ก็คือเป็นตัวละครหลักของเรานะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนตัวละครหลักได้ด้วยนะครับ โดยการมากดบวกที่ด้านซ้ายนะครับเออข้างล่างตัวที่เขียนว่าแมวเนี่ยฮะด้านซ้ายนะครับ กดไปหนึ่งจึกนะครับ นี่ก็จะมี character นะครับ หรือว่าตัวละครให้เราเลือกมากมายนะครับ รวมถึงฉากต่างๆนะครับ ที่เอามาใช้ได้นะครับ อ่ะสมมุติว่าผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วเราก็กดถูกต้องนะครับ แล้วเราก็ออกมานะครับ เราก็จะได้ตัวละครเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เออแล้วข้อดีของมันก็คือเฮ้ยมันใช้วาดได้ดีมาก เพราะว่าเราสามารถแก้ไขได้นะครับ โดยมากดที่รูปพู่กันนะครับ เห็นไหมตรงชื่อตัวละครเราเนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะมีพู่กันอยู่นะครับ ด้านข้างนะครับ สมมุติผมจะแก้ไขเจ้าตัวแมว ผมก็เลือกที่ตัวแมว แล้วก็กดที่รูปพู่กันนะครับ ก็มันจะมาที่หน้าแก้ไขแล้วนะฮะ วิธีการแก้ก็ง่ายมากเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ อ่าซูมเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นถ้าเพื่อนจะวาดเส้นเพิ่มนะครับ สามารถวาดเองใหม่ได้หมดเลยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราจะต่อเติมเนาะ ถ้าเราจะวาดเพิ่มนะครับ ก็ให้เรามาเลือกที่รูปเส้นด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกสีนะครับ เอาสีอะไรก็ได้นะครับ ถ้าผมเลือกรูปเส้น เนี่ยมันก็จะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ ย้อนกลับได้นะครับ ถ้าผมเลือกวงกลมนะครับ มันก็จะวาดวงกลมมาอย่างนี้นะครับ เอาไว้ออกแบบ character เราได้นะครับ แต่ถ้าผมจะตกแต่งสีมันเปลี่ยนสีมันนะครับ ให้มันเลือกที่ถังสีด้านขวาตรงนี้นะครับ นี่แล้วเราก็เลือกสีเลยครับผมเอาสีฟ้าแล้วกัน จากนั้นผมก็มาแตะนะครับ ตรงที่เราจะให้มันเปลี่ยนสีอ่ะดูเห็นไหม นี่เปลี่ยนแล้วนะครับ ถ้าผมแตะที่เส้นเส้นก็เปลี่ยนนะ เออเพราะฉะนั้นเวลาจะเปลี่ยนเพื่อนๆก็ลองซูมดูก่อนก็ได้นะครับ สีเขียวก็ได้นะเห็นไหมแต่งได้นะครับ แล้วก็วาดเพิ่มเติมได้ หรือจะออกแบบ character ตัวใหม่เลยก็ยังได้นะครับ นี่คือข้อดีนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่หน้าแรกเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปโหลดตัวที่ผม ตัวที่ผมสร้างเสร็จดีกว่านะครับ <laughs> วิธีการลบก็คือแตะที่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็กากบาทออกไปนะครับ เดี๋ยวมีตัวที่ผมสร้างไว้นี่นะครับ มาแล้วนะครับ เออตัวอื่นผมขอลบก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็จัดวางได้เลยนะครับ เสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราจะมาใส่นะครับ ก็คือฉากนะครับ ฉากเขาก็มีแบบสำเร็จรูปหรือเราจะวาดเองก็ได้นะครับ หรือเราจะไปเปลี่ยนสีก็ได้นะ ก็คือดูแถบด้านบนนะครับ ด้านบนสุดนะครับ จะมีรูปที่เป็นรูปภาพนะครับ ภูเขากับท้องฟ้าเห็นไหมครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็เลือกฉากได้เลยนะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมในคอมก็จะมีหลากหลายกว่านี้นะ แต่ผมว่าเท่านี้ก็โอเคแล้วอ่าผมเลือกเป็นทะเลทรายนะครับ ติ๊กถูกนะครับ มาแล้วนะครับ ทะเลทรายดูดิสวยงามมากเลย เอาละนะครับ ทีนี้เราจะมากำหนดคำสั่งกันนะครับ นี่แหละนะครับสำหรับงานในการเขียนแอนิเมชันหรือว่าเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะต้องมีส่วนของคำสั่งนะครับ เพื่อที่จะให้แอนิเมชันเรามันเคลื่อนไหวได้นะครับคำสั่งก็จะอยู่แถบตรงกลางเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับ นี่ก็จะมีคำสั่งหลายประเภทนะครับเขาแยกเป็นประเภทให้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ เอาล่ะผมจะทำให้มันเดินก่อนจะทำยังไงดีนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาที่ตัวลูกศรในสี่เหลี่ยมสีฟ้าตรงนี้นะครับ จากนั้นพวกเราดูนะครับ ก็จะมีคำสั่งของการเคลื่อนที่ขึ้นมานะครับ อาจจะมีเดินหน้าไปทางขวา หรือว่าถอยหลังไปทางซ้าย หรือขึ้นหรือลงอะไรแล้วแต่นะครับ ซึ่งท่านเพื่อนงงว่าคำสั่งนี้มันใช้ทำอะไร ให้เพื่อนๆเอานิ้วมาจิ้มค้างไว้ที่คำสั่งนั้นครับ มันจะขึ้นชื่อมาเห็นไหมครับ เลื่อนขวา เลื่อนซ้ายอย่างนี้ อ่า หรือตัวนี้ อ่า เลี้ยวซ้ายอย่างนี้นะครับ หรือตัวนี้กระโดดอย่างนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเราเอานิ้วมาจิ้มนะครับ อ่าทำซ้ำตลอดกาลอะไรอย่างนี้ก็จะมีคำสั่งนะครับ อ่า ขึ้นมาบอกนะครับ ว่ามันคืออะไรทำหน้าที่อะไรนะครับ รอนะครับ อ่า อะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ขยายขนาดอะไรอย่างนี้ครับ อ่ะเรามาลองดูกันนะครับ อ่า ผมจะให้มันเดินใช่ไหม ผมก็คำสั่งเดินเนี่ยลากลงมาเลยนะครับ เดินไปด้านขวานะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปด้วย อ่า นะครับ ถ้าเราจะเทสคำสั่งเราก็ให้มากดนิ้วมาจิ้มที่คำสั่งแรกนะครับ เนี่ยมันก็จะทำตามนะครับ แต่ถ้าเราจิ้มอีกมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆไม่กลับมาที่เดิมใช่ไหมครับ วิธีการกลับมาที่เดิมก็คือให้เพื่อนๆดูที่ธงเขียวด้านบนครับ ด้านข้างจะมีสัญลักษณ์รูปที่เป็นลูกศรแล้วก็กากบาทนะฮะ กดหนึ่งครั้งครับ มันจะกลับมาที่เดิมครับ นี่นะครับ อ้าว ทีนี้ เอ้ยเนี่ยมันมีเลขหนึ่งเล็กๆเห็นไหมครับ เลขหนึ่งเล็กๆนั่นคือแก้ไขได้นะครับ นั่นหมายความว่าการเลื่อนขวาหนึ่งครั้งนะครับ เราก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ นี่พอกดตรงเลขนะครับ มันจะมีเลขขึ้นมามุมขวาล่างนะครับ อ่าสมมุติว่าเนี่ยผมใส่เลขห้าลงไป เดี๋ยวย้อนกลับมาก่อน กดคลิกดูจะเป็นยังไง เห็นไหมครับ มันก็จะเลื่อนด้านขวาห้าครั้งนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนได้นะครับ อ่าเพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ก็มีหลายคำสั่งนะครับ เดี๋ยวผมขอไปที่คำสั่งที่น่าสนใจเลยนะ พวกนี้เพื่อนเห็นแล้วน่าจะง่ายแล้วนะครับ อ่าลองเอามาต่อกันดูนะครับ กลับไปลองเล่นดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ กลับมาดู แต่การที่เพื่อนทำอย่างนี้นั่นคือเพื่อนๆจะต้องมากดที่คำสั่งนะครับ เวลาเพื่อนๆเอาไปเล่นมันจะเล่นไม่ได้นะครับ เราจะต้องมีคำสั่งแรกเริ่มต้นเสมอก็คือคำสั่งนี้ครับ มาที่บล็อกสีเหลืองตรงนี้ครับ แล้วเลือกรูปธงสีเขียวครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มนะครับ ตัวเริ่มนะครับ ก็คือให้เราเลือกว่าเราจะเริ่มยังไงนะครับ ธงสีเขียวคือเริ่มต้นเมื่อเรากดธงสีเขียวด้านบนนะครับ หรือเราจะเริ่มต้นเมื่อนิ้วเราไปติ๊กโดนนะครับ อันนี้จะเหมาะกับการสร้างเกมนะครับ แต่ถ้าเราจะสร้างแอนิเมชันผมว่าเอาเป็นธงเขียวดีกว่านะครับ ทีนี้ผมลองกดธงเขียวด้านบนนะครับ เนี่ยมันก็จะเล่นให้อัตโนมัติเลยนะครับ ทุกอย่างมันจะรันไปเลยนะครับ อย่าลืมใส่ธงเขียวนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้เพื่อนๆลองมาดูที่หน้าบล็อกสีแดงตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆมาดูที่ด้านขวานะครับ ด้านขวาก็คือการเพิ่มฉากนะครับ นี่คลิกเพิ่มฉากเข้าไปนะครับ แล้วก็มาเลือกฉากใส่ลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเพิ่มฉากเข้ามาเนี่ย มันจะมีไอ้ตัวฉากขึ้นมาตรงแถบสีแดงนะฮะ เรากลับไปที่หน้าแรกครับ เนี่ย ถ้าเราเอาแถบสีแดงตรงนี้มาต่ออันสุดท้ายปั๊บ เพื่อนๆสังเกตตัวจิ๊กซอว์ก็ได้นะฮะ ถ้าตัวเคลื่อนไหวสีฟ้าเนี่ย จิ๊กซอว์มันจะสามารถต่อได้อีกใช่ปะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย มันจะต่อไปด้านขวาได้อย่างเดียว แล้วก็ตัวสุดท้ายสีแดงก็คือมันจะต่ออีกไม่ได้แล้วนะครับ นั่นก็คือเป็นคำสั่งสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะเราลองมารันดูนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ กลับไปที่เดิมก่อน รันดูนะครับ เห็นไหมครับ ปั๊บ แล้วก็ไปหน้าต่อไปนะครับ นี่ก็คือเป็นการเปลี่ยนฉากนะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวมีคำสั่งที่น่าสนใจอีก อ่ะถ้าเจ้าออก เออ ถ้าเจ้าออกลืมบอกนะฮะ ก็ถอดออกมาแล้วก็โยนทิ้งออกไปเลยนะฮะ คำสั่งน่าสนใจก็คือข้อความนะครับ นี่อันนี้ที่มันเขียนว่าสวัสดีอ่ะ เอามาใส่นะครับ แล้วเรามาคลิก เอานิ้วไปจิ้มเพื่อเปลี่ยนข้อความได้นะครับ อ่ะผมเปลี่ยนเป็นสบายดีแล้วกันนะ สบายดี นี่เห็นไหมครับ แล้วถ้าเราลองรันดูล่ะครับ สบายดี เห็นไหมครับ ก็แสดงข้อความได้นะครับ แล้วมันมีอะไรที่มันเจ๋งกว่านั้นอีกด้วย เดี๋ยวดู นี่เราสามารถเอาคำสั่งเสียงใส่ได้ด้วยนะครับ โดยการคลิกที่รูปไมค์แล้วเราก็กดอัดเสียงได้นะครับ สบายดีพี่น้อง กดหยุดแล้วติ๊กถูกครับ เราจะได้ตัวคำสั่งเสียงของเราเองขึ้นมาแล้วนะครับ เอามาใส่ต่อเข้าไป ลองรันดูครับ ครับ สบายดีพี่น้อง โอ้โคตรเจ๋งนะครับ เอาละนะครับสำหรับโดยคร่าวๆแล้วก็คงจะหมดเท่านี้นะครับ อ่าเออนี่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 ลืมบอกตรงนี้เออเราสามารถขยายจอใหญ่ได้นะครับ โดยการเราเอานิ้วไปจิ้มตรงที่ด้านบนนะครับ ที่มันจะเป็นรูปกระดาษแล้วมีมุมสี่เหลี่ยมสี่มุมนะฮะ กดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขยายจอใหญ่นะครับ แล้วเราก็ลองกด test ได้นะครับ กด run ดูได้นะครับ เอาละนะครับ เพื่อนๆไปลองเล่นสนุกกันดูนะครับสำหรับผมวันนี้นะครับ ก่อนจะลากันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแอนิเมชันที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับเออนั่งทำเมื่อกี้นะครับ มาลองโชว์เพื่อนดูนะครับ <laughs> อ่านี่ที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ